สามสองหนึ่งขึ้นสูงลงซาจวดพี่น้องครับโอ้โห สวัสดีครับผมวันนี้เส้นหลักแหเอ็นครับผมสิมาทำการ <laughs> ตึกแหครับ <laughs> เอ็น พื้นที่ <laughs> เออสูบสูบน้ำครับสูบน้ำ
ดูก่อนเกี่ยงมาป่ะกล่าว
มา ลุยเลย
ฮะ สี่เซน
มันสี่เนาะสี่เซน
สี่เข้าด้วยแอร์ไม่เลยเนี่ย
เออโอ้ไม่กริป
แอร์ทวีเนี่ย
อ่าเดี๋ยวติดตามติดตาม <laughs> เออโยนโยนอาหารแล้วโยนอาหารแล้ว เดี๋ยวโยนโยนล่อครับโยนอาหารล่อแล้ว เบิ่งครับว่าสิมีหยังเขาวะ สามสองหนึ่งขึ้นสูงลงซาจวดพี่น้องครับโอ้โห ปวดปาดวะเป็นไง บ่มีไพ่เลย <laughs> ทำไมมันเงียบกริบอย่างเงี้ยพี่ โอ้ เอาลองเบิ่งครับลองเบิ่ง เงียบจังเลย อันนี้โยนโยนอาหารเหรอเริ่มเนี่ย นี่ อะไรพี่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ มีบอมีบอมีบอ ส่งข่าวส่งข่าว โอ้ปลาหน่อยปลาจอม เฮ้ยปรากฏเลย
ว้า น้อยจัง
บางเลย
ฮะ บางจัง
นั่นปลาอะไรขยงอะพี่
ไม่แย่
เฮ้ยกดกดกด
ว้า
<laughs> บ่หมาน <laughs> เอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวเดี๋ยว ปลาขาวหน่อยโอ้ ปรากฏแม่ใครวะ
แห่ห้างด้วย
ประมาณนี้แหละพี่กำลังดี
สายเดี๋ยวมาเฮีย
อันนี้มันมัน
อาตะเบียน
ตะเพียนน้อยเนาะตะเพียนเล็ก
ลูก
ปลาตะเพียนน้อย โอ้ระวังด้วยนั่นน่ะ สอยมือเอานี่ถึงกับร้องใช่ไหม
นี่ก็ยังแย่
<laughs>
ปรากฏ
เป็นไงครับตัวนี้เป็นไดเป็นได อันนี้ปรากฏเล็กครับปรากฏเล็ก แหม โอ้เดี๋ยวไอ้ตัวนี้เด้อ ตัวนี้มันต้องเอาไปก้อย <laughs> หอยทรายก็เยอะนะ นี่ต้องลองตรงนี้ดูพี่นี่ ผมว่าต้องลองตรงนี้ดู
ไอ้ว่าผมเห็นปลาหมออยู่ไหมเหรอ
ปลาหมอผมมีมีปลาหมอตัวหนึ่งไง
โอ้
ปลาหมอตัวใหญ่อยู่นะนี่ไงนี่ไงนี่
เนี่ย อ๋อไม่ใช่ปลานี่
อ๋อหมอช้างเหยียบไงเขาเรียกบ้านเขาเอิ้นปลากระเติบอันนี้เขาเรียกหมอช้างเหยียบ
ปลาไอ้ปลากา
โอ้ปากกาโอ้บ้านนอกเรียกว่าปากกา
โอ้
<laughs>
ตาย
บ้านผมเอิ้นปลากระเติบ
ไม่ติดซะแล้ว เปลี่ยน ปากกา
ตะเพียนหน่อย เอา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 โอ้โอ้ คำทาคือ ดอกแรกดอกแรกเป็นไงครับ
ปลา
หกไร่
ปลากา
อ๋อ หาอยู่หากินกันไป <laughs> ปลามาเล่นน้ำ
ไอเปลี่ยนสูตรลงดู
ฮะ
เปลี่ยนสูตรลงดู
เฮ้ย มาตั้งแต่ก้าวขาลงน้ำเนี่ยตาปลาตายเป็นเบื่อเลยเลยบอกให้ <laughs> เออบรรยากาศครับ นี่ เป็นไดเป็นได ตรงนี้ดูไหมพี่ ตรงนี้ดูป่ะ
อะไรป่ะ
มันมีอะไรป่ะน่ะ
ไม่รู้
<laughs>
โอเค
ซัดเลยป่ะซัดเลยป่ะตรงนี้
ไม่เอาแล้วเอาที่เก่าไปอยู่แล้ว
แน่ เดี๋ยวเขาว่าให้เนี่ย <laughs>
มาแล้วล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ เนี่ยลองลองมึงมึงนี่ครับลองมึง เรามีปลาตะเพียนนี่มึงเนี่ย จวดครับพี่น้องจวดมา โอ้โห เอาปลามาเล่นน้ำ <laughs> แฮ่ห้าว เงียบเลยเหรอ แสดงว่าไม่มี ขันบ้านเขานี่ปลารถไหลค่ะเลยนี่ โอ้ยได้ปลา ปลากระเติบ <laughs> ปลานิดหน่อยปลานิดหน่อย ปลานิดหน่อยตัวนึงครับปลาเข็ง เอา ออกรูไหนนี่พี่ มันไปเรื่อยเลย <laughs> เออ
หนีหนี
อ่า ตัวใหญ่ดีเหมือนกัน โอ้นี่ปลาธรรมชาติ ย่อมอร่อยกว่า อันนี้เซียนกสิน <laughs> ไปไหนต่อเรา
อย่าไปนู้นไม่ได้
<laughs> สูบน้ำใช่หน้าสูบน้ำใช่หน้า ขวบน้ำพออยู่นี่ ให้จะเป็นส่งยี่ เอาอีกเอาอีกซ้ำเอาอีกซ้ำ การทดลองต้องมีสามซ้ำ มันจะได้เป็นหนึ่งแอปพลิเคชัน อ้าวเอาแล้วครับนี่ ปรากฏปากกา ของแท้ของแท้ โอ้อันนี้เซียนจาก เซียนอยครับนี่เซียนอย หยุดยา เราก็บอกอ่ะ <laughs> เซียนอยเนี่ย <laughs> เดี๋ยว
บางว่า
บังครับบังบัง บังมาแล้วครับผมบังมาแล้ว แง่บัง บื้อ เทียเท่เลยปะเออได้ยืมได้ยืม <laughs>
แม่งเป็นเลย
ไปแล้วครับผมดอกนี้ครับผมบังเลยครับผมสามสองหนึ่งจวดครับพี่น้อง <laughs> ปานเสียบังไฟ <laughs> เอาถงเนี่ยเอาถงเนี่ย มันต้องได้แหละที่กินอยู่
ติดอะไรเปล่าไม่รู้
เออนั่นไงนั่นไง
ติดอะไรจะสิ
อ๋อเหรอ โอ้เห็นไพ่จวดจวดว่าแม่นั่นตึกปลา บ่ได้แท้มันของไหม <laughs> โอ้ยปลาขาวหน่อยไร ปลาตะเพียนหน่อย แหทีเนาะแบบนี้เนาะ โอ้พี่น้องหมานได้นี่พูดอ่ะ
ไอ้นี่ไว้ไงเรา
เออ
อ่อยไว้
โอ้
อ่อยไว้
อ๋อนี่ติดติดไม้พี่อ๋อนี่ไงมันฝับเลย <laughs> เอาเมียปลาตอง เอาแล้วดอกนี้หมานนะครับผมส่งคือแล้ว
ไหน
โอ้ยอุจจาระจิตอุจจาระตมมันเตี้ยน เก็บ ทุกอิริยาบถ <laughs> โอ้ดอกนี้หมานดอกนี้หมาน ปลาโถพี่ดาซ้ำสิกินปลา เบ้เบ้ ต้มไก่ไว้แล้วแต่มาลองอันนี้ดูก่อน
เดี๋ยวไปเปลี่ยนเกือบกันไม่คูเดียว
เออผมกับพี่กัน เพื่อนเพื่อนเหรอไม่ได้เตรียมสุดมา โอ้ยไม่งั้นผมลงด้วยแล้วเนี่ย พี่พี่ใจผมว่าเอาคาดนี้ดีกว่าพี่ครับ นี่นี่ อ่ะพี่พี่เอาไป
เฮ้ยดอกนี้ติดเยอะเว้ย
เออ
โยนไว้เลย
เริ่มเริ่มเข้าแล้ว ปลาตะเพียนหน่อยไร นี่บังครับบังบัง พี่บังอย่าบัง
ปากกายไหมเนี่ย เพราะว่าปากกายจะขอปล่อยตู้
ไอ ปลาสลิด
นี่ขอสองตัวแล้วมาเนี่ยจะปล่อยตู้กับปลามังกร
เอาไปดิพี่นี่เอาลงน้ำดิเอาลงเอาลงขวดไว้ดิ
ทอดอีกป่ะทอดใหม่อีกป่ะ
ไม่รู้ไม่ได้แล้ว
ก็
หมดเหยื่อแล้ว
ลองดูลองดูครับลองดูนู่นน่ะ
ไม่ติดอ่ะ
ว่าจะไปใส่กระป๋ามังกรที่บ้าน
เอาเอารีบเอาดิพี่รีบเอาดิ นี่ยังอีกสองตัว
อะไร
โอ้ดอกนี้หลายตัว
ตาย ฮะตาย
เฮ้ยมันออกซิเจนนะ
เนี่ยตาย
ตายไอ้พวกนี้ตายปลาขาวอ่ะ
เหรอ
ไม่รอดหรอก
ข่าวไม่ได้
อืม
ข่าวขึ้นน้ำก็ตาย
ปลาขาวมันตาย ลูกปลาตะเพียน โอ้ลูกปลาพันปลาปลาเลี้ยงปลาปล่อย
ทอดใหม่ใส่ตู้ใหม่
ปลาปล่อยสาปล่อยบอ
นี่ไงปลาคั่ว
บอกเขาตายป่ะ
ปลาคั่วไม่ตายแข็งต้องใส่น้ำเลย
แล้วแล้วมันจะกัด
ไอไอเนี้ยไม่ตายไอไอไอปลาหมอช้างเหยียบเนี่ยไม่ตาย
มันจะกัดกับปลาอื่นปะ
ไม่เหลือแล้วครับ
ปลามังกรอ่ะ
เฮ้ย
ปลามังกรมันจะกัดตรงรู้
มันเป็นตัวไงพี่ปลามังกรมีเขาอย่างเงี้ย
ตัวยาวอ่ะ
ถ้าถ้าถ้าเอาใส่ตอนเนี้ยทันนะเนี่ย
ไม่รู้ทอดแหจากกระแป๋งมา
ไม่รู้เหมือนกันว่าผมก็มาแบบเดาๆด้นๆมา โอ้ได้หลายด้วยนี่ อันนี้ช่วยเชอรี่
มันว่าถ้าโคตร
ฮะ ปรากฏปรากฏ กดปากกา
ขอลาบ
นี่ไงโยนปุ่มกับโยนปุ่มพี่น้อง แดดลมลมตกโยนปุ่มมันยังไงเออ ยังให้เห็นครับ ตามพี่น้องเอ้ยนี่โยนปุ่ม อีกประมาณสักขาที่ห้าสิทำการวันเอ้าไปถึงโน่นเนี่ย โอ้มันหลายหลายเนาะเก็บบ่เบิด
ดอกดอกนี้ติดเยอะด้วยนะ
เออดอกนี้ได้เลยเนี่ย แหมปลาตะเพียนปลาตะเพียนหน่อย
โคมเนี่ย เนี่ยสองสามสามโคมตรงนู้นทอดตรงเดชวัด
เออ คิดเมนูเลยสิกินยังบอกเลย โอ้
ปล่อย
คันแม่นสมัยตะกี้ก้อยเนาะ
ปล่อย
โอ้แจ๋วเลยตัดหัวทุบตัดหัวทุบนี่ก้อยเลย
แถวเลยนะ
เออแต่สมัยว่ากินดิบอืม
ลูกตะเพียนงั้นเลย ร้อยมาเนี่ยเฮียเก่งไกลมามามาโยนไว้เนี่ย
<laughs>
จะรอดูไว้บ้าง
เออ เออ ทิมปุ่มแล้วเดี๋ยวล่อล่อยังไงล่อยังไง นี่คือ เอ่อ เส้นเส้นกระสินครับเส้นกระสินกับเส้นยืนเบิง <laughs> ว่าเป็นเส้นลงน้ำ อ่ะ ข้องนี่ส่งน้ำเลี้ยงเห็ดไฮนา อันนี้เขามาทำการตึกแหพี่น้อง บรรยากาศยามแลงตะเวนกำลังสิตกดิน เออปลาเข่าดีขนาดเลย
มากันทั้งหมู
เอาเดี๋ยวรอจะหานาที ลองอีกทีลองอีกที ลองอีกทีพี่แผลเดิมนี่แหละเราจะได้กลับ อ๋อเปลี่ยนเซียนครับวันนี้เปลี่ยนเซียนครับ อันนี้คือ เซียนจากลุ่มแม่น้ำพญาบันลือ เออเจ้าพ่อพญาบันลือครับตัวนี้ทำการลงแห <laughs> อันนี้แหเอ็นครับอันนี้เท่าไหร่พี่แปดศอก แปดศอกน่าจะแปดดอกนะ ยกเมื่อกี้ เอ็นซีเส้นแปดศอกครับผมเดี๋ยวมันนี้เซียนแห่งพญาบันลือจะลงให้ครับ อ่าเนี่ยผมชี้เป้าครับผมคนชี้เป้า พลพลโทมัฮอกชี้เป้าแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้เหลือแต่พลยิง ไปแล้วครับผมตอนนี้ไปแล้ว <laughs> เดี๋ยว
เหยียดซ้ายด้วย
<laughs>
ไปได้บ้านแล้วนะซ้ายเลยนะ
เออเออเอาเป็นไงครับ
เห็นตุ่มบ้าง ตุ่มอยู่ไหน
ไหน
เดี๋ยวเฉียงเฉียงไปหน่อยเฉียงไปหน่อยอ่า ชี้เป้าครับผม มาลุ้นกันครับว่างวดนี้จะเป็นยังไงครับ เอา
ถึงนะไปไกลๆนะ ไกลๆหน่อย
<laughs> คือวะเนาะไปแล้วพี่น้อง
ไม่ถึง
โอ้ย
เลย
<laughs> ว่านี่
ชายจะลิ่งเลยดูอ่ะ
ดู <laughs> เอาชักกันมาชักกันมา นอนนอนหน่อยครับผมนอนนอนหน่อยครับผมว่าไงครับ เฮ้ยมีดึบก็เอาขึ้นมาดิ <laughs> นอนนอนลงต่ำกว่านี้หน่อยพี่เออเอาเอาแล้วครับผมบัดนี้เบิ้งเซียนแห่งลุ่มน้ำพญาบันลือครับผมสีทำการซักแหกันมาเป็นไงเอา <laughs> บอกมีดึบมีดึบเลยไม่เป็นติดขอนไหม
วันไม่กิน
<laughs> โอ้ย ดึงมาเลยครับดึงมาเลย เออโอ้เขาบอกมีดึบครับมีดึบเป็นไหนครับผมงวดนี้ สมซื่อสมซาป่ะเนาะวันนี้นะ โอ้ยมันก็มิดแต่นะวันนี้ ก็มิดแต่นะ <laughs> ส่งคือวะเนาะ เออหมูหลอดแหมันตัวหน่อยครับโอ้โหทำสถิติใหม่ครับผมเงียบกริบเลยครับผม
ไม่ไม่ไม่เปล่าไม่เปล่า
ปรากฏหน่อยตัวนี้
รถสับ
ตกใจ เอาเอาต่อได้ เออ
ไม่ได้เตรียมตัวมาเลย
อันนี้มุกสด
โอ้บ่ให้ขึ้นรถน้ำเลือเลยแล้ว
โอ้ ย
เดี๋ยวไปเอาไปรู้แล้วรู้แล้ว
โอ้ เสี้ยนยังไงมาขี่ไล่แต่เสี้ยนเนี่ย
เน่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 
เอา ปรากฏปรากฏตัวหนึ่งปรากฏตัวหนึ่ง
เอามาเอามาดันไปดูแล้ว
อ่า
อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
นั่นมันอยู่ตรงนั้นแหละ
ซอกไหนสักซอกหนึ่ง
ปรากฏตัวเดียวมันเป็นอัน มันเป็นลุ่มปลาสลาม
เดี๋ยวนะมามาเดี๋ยว
โซ่เนี่ยโซ่เนี่ย
รู้แล้วรู้แล้ว
โอ้ หาโลแปดครับตัวเนี้ยครับผมบรุษแน่นอนหาโลแปดครับ เอาขอแก้ตัวครับผมขอแก้ตัว นู่นไอ้ที่โยนไปมันอยู่ตรงนู้นเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาขอแก้ตัวไหมครับผมเออ อ่า ไล่ครับผมนะซอยกันไล่ซอยกันไล่เมื่อกี้ทำการปีนเกลียวลงให้เบิ่งแล้ว โอ้ ใหญ่ถึงมือผมนะว่านเหียเนี่ย
เพิ่งเคยหว่าน
โอ้ยเพิ่งเคยหวาน
คือออกตัวแรงนะ
ตายแล้ว
อย่างน้อยก็ได้ตัวหนึ่งอะ
เออ ตายแล้วว่าว่าร้ายว่าได้เรื่องแบบนี้ออกตัว
นี่เราเบาน้ำเสื้อนี่เบาบนรถบ่ได้เด้อ
เออ เอานะครับผมขอแก้มือไหมเพื่อน เป็นไดครับผมนี่ เซียนแห่งลุ่มน้ำพญาบันลือครับผมขอแก้มือใหม่อีกรอบหนึ่ง <laughs> ว่านแหผมมีเปียกครับรุ่นนี้ครับ <laughs> เปียกอยู่โทรศัพท์อยู่ <laughs> มวนออกหรอก
ไอ้ตัวคนตกน้ำ
โอ้ เอา ลองมึงไหมครับลองมึงไหม อันนี้คือเอาสดเลยใช่ไหมไม่ต้อง
เลยครับมาชนเลย
อ่าขอเปลี่ยนมุมเล็กหน่อย
ขึ้นมาเลยไอ้ขึ้นเลย
ฮะ เจ้าก็เละ ข่อยก็เละอยู่นี่แหละ เละว่างหันนี่แหละเอาแล้วครับผมวันนี้เตรียมตัวไหมครับผมเนาะ
เตรียมชุดมาเรือแล้วครับ
สิมาลุ้นกันนะครับผมเนาะขึ้นเป็นไหนครับผมดอกนี่ครับผมเร่งแล้วทำการยิงแล้วทันทีครับผมสามสองหนึ่งจวดมองเก่าเลย
นี่คือหวานครั้งที่สองแล้วเนี่ยในชีวิต
มันต้องยืนตรงนู้น
ลมมันสาดเข้ามาเลย
โอ้ย บัวบัวบัวเจ้าของเฮ็ดบ่ดีต้องเป็นโทษนั่นโทษนี่
อ๋อมันอยู่ตรงนี้
เอาแล้วครับผมรุ่นเป็นเรื่องว่าสิมีตัวใดตาบอดมาติดบ่ ส้นบ่ครับส้นบ่เฮ้ยเฮ้ยมีมีมีไพ่อยู่มีไพ่อยู่
มันเรียนตามมันมา
เออมันแต่มันต่ำบ่ โอ้ยแต่มึงจะทาห้าวแหได้มึงเนี่ย ดึงจวดเอาจวดเอา พุ่นน่ะพุ่นน่ะไฟปลดมาเลยพุ่นน่ะเออพุ่นน่ะ
โอ้ขึ้นแล้ว
ฮะพุ่นน่ะขึ้นแล้วพุ่นน่ะฟดมาเลยพุ่นน่ะโอ้ยรุ่นนั้นบ่หลุดสามโล
ไม่เด้ ไม่เด้
บ่หลุดสามโลไม่
ว่าแล้วเหรอ
เออ เออ
มันเงียบแล้ว
<laughs> บ่ถือครับ
ปลาตื่นปลาตื่น
<laughs> โอ้ยบ่หมานบ่หมาน เอา โอเค สำนีกัน
รอกันรอใหม่รอ
เอาไหมเฮาเอาไหมเอาไหม เออลาก่อนเฮาเอาไหมเอาไหมครับผม